แต่งออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะห่อหมกปลาเซลมอนของสาวอ้อ Channel ฟินแลนด์ค่ะ เพื่อนๆค่ะกำลังร้อนๆเลยนะคะ ตักให้ดูกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะข้างในมันเป็นยังไง ว้าว ฉ่ำมากค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สาวอ้อ Channel ฟินแลนด์มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีปลาเซลมอนค่ะ มีใบแมงลักแล้วก็มีใบผักชีนะคะ ผักชีเอามาโรยหน้าใบแมงลักเราจะมารองพื้น วันนี้เราจะมาทำห่อหมกปลาช่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> วันนี้สาวอ้อจะชวนเพื่อนๆมาทำห่อหมกปลาเซลมอนนะคะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่าสาวอ้อเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างในการทำห่อหมกปลาเซลมอนนี้นะคะ ก็ตามมีตามเกิดแล้วค่ะท่านผู้ชมมีอะไรก็กินกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินทำแล้ว อุปกรณ์ซื้อมาแล้ววัตถุดิบซื้อมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตามสไตล์อาหารง่ายๆของเด็กล้างจานของเราไม่มีสิทธิ์เลือกเยอะนะคะ เราไม่มีปลาช่อนเราก็ใช้ปลาเซลมอนแทนนะคะ อันนี้เป็นปลาเซลมอนค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ สาวอ้อบอกไม่ได้ว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ แต่สาวอ้อใช้ครึ่งตัวนะคะ ช่วง กลางตัวไปหางนะคะ แล้วก็มีผักโหระพาค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ ก็เอาคอยเอาไว้แต่งหน้า มีพริกแดงนะคะ อันนี้เราก็จะเอาไปหั่น เป็นเส้นๆนะคะ ไว้คอยแต่งหน้าเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ใบมะกรูดนะคะ คนไกลบ้านอย่างเราของสดไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแช่ช่องฟิตไว้นะคะ แช่แข็งไว้สาวอ้อก็เอามาใช้ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟองค่ะ ไข่ไก่นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะเพื่อนๆ <laughs> พริกแกงเผ็ดนะคะ สาวอ้อใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณ1ช้อนพูนนะคะ สาวอ้อไม่ได้ชั่งน้ำหนักหรือว่ากี่กรัมกี่ขีดนะคะ ใช้1ช้อนพูนๆเลยค่ะ แล้วก็ กะทิก็กะทิกระป๋องนะคะ นี่นะคะ เป็นกะทิกระป๋องก็มาจากประเทศไทยค่ะ Make in Thailand เหมือนกันนะคะ อันนี้ ก็เอา มาถึงยุโรปแล้วก็ตีตราของยุโรปไปเลยนะคะ เป็นตราของปิรกะนะคะ เราจะไปเอานี่นะคะ หนังปลาออก หนังปลานี่อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ล้างทำความสะอาดดีๆนะคะ แล้วไปหมักทอดกรอบอร่อยมากนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปดูว่า หมกปลาเซลมอนของสาวอ้อจะเป็นยังไง ไปกันเลย ใช้ช้อนจิ้มลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็ ค่อยๆแล่ปลา ออกจากหนังนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆนะคะ มือสาวอ้อล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนค่ะ นี่นะคะเราก็จะแล่เอาเนื้อปลาออกจากหนังปลานะคะ มันง่ายมากเลยค่ะเพื่อนวิธีทำตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ออกมาแล้วแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังปลานะคะเพื่อนๆเราก็จะไปขยี้กับน้ำนะคะเพื่อที่จะเอาเกล็ดมันออกค่ะไม่ต้องไปขอดเกล็ดมันนะคะเราจะไปขยี้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะคะแล้วก็หมักพริกไทยนะคะใส่ซอสแล้วเราก็ไปทอดกรอบทานได้เหมือนกันค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แล่ปลาแซลมอนกันนะคะเพื่อนๆสาวอ้อก็จะทำนี่นะคะเอาไว้แต่งหน้านะคะในถ้วยของเรานะคะเพื่อนๆค่ะสาวอ้อก็จะตัดประมาณนี้นะคะ สัก 7-8 ชิ้นนะคะสาวอ้อว่าน่าจะได้ประมาณสัก4ถ้วยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะตัดนะคะเป็น ชิ้นเล็กๆค่ะเพื่อนๆค่ะจะเป็นชิ้นเล็กขนาดไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนเลยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ สาวอ้อก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอ้อนะคะ
ก็ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเข้าไป คนผสมกับไม่ต้องสับนะคะเพื่อนๆไม่ต้องสับค่ะก็ตัดเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปผสมกับเครื่องแกงนะคะรวมกันกับกะทินะคะเพื่อนๆ เพื่อนน่าจะได้ประมาณสัก3 หรือ 4 ถ้วยนะคะสาวอ้อไม่ได้มี ใบตองนะคะก็จะใส่ถ้วยครับ ถ้วยจ้าไม่มีค่ะก็เลยจะใส่ถ้วยครับนะคะ นี่นะคะเราก็จะประมาณนี้พักใส่จานไว้นะคะแล้วก็หั่นฝอยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะใบมะกรูด ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเค สวยงามเลิศสแมนแตน มาค่ะเพื่อนๆมาเริ่มทำส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆพริกนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะสาวอ้อก็ใช้1ช้อนพูนๆนะคะใส่ลงไปนะคะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ ตอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ สาวอ้อใช้กะทิกระป๋องนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะมันจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ สาวอ้อก็จะ1ช้อน2ช้อนประมาณนี้นะคะแล้วมันก็จะมีน้ำอยู่ข้างล่างนะคะใส่น้ำประมาณสัก2ช้อนนะคะส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวกะทินะคะ เนี่ยค่ะสาวอ้อก็จะใช้ประมาณ3ช้อนอ่ะ นี่นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวสาวอ้อขออนุญาตคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ
Okay. Yeah.
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะสาวอ้อใส่ลงไปประมาณนี้นะคะก็จะให้มันออกรสหวานนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะนิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นคนต่อนะคะ โอเคแล้วนะคะสำหรับสาวอ้อ พริกแกงเผ็ดที่เราซื้อมานะคะเป็นพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะคะมันก็จะมีรสเค็มนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ถ้าใครต้องการที่จะเค็มเพิ่มก็ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะแต่สาวอ้อไม่ใส่ค่ะแค่นี้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว มะกรูดนะคะที่เราหั่นฝอยไว้ใส่ลงไปเลยค่ะสาวอ้อใช้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คนลงไปนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วใส่ปลาเซลมอนค่ะที่เรา หั่นไว้นะคะเป็นลูกเต๋าเนี่ยค่ะชิ้นเล็กๆนะคะ สาวอ้อยังมีเหลืออยู่อันนี้เอาไว้แต่งหน้านะคะเวลาเราจะเข้าเตานึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสาวอ้อก็จะใส่ไปหมดเลยนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้นะคะใครจะใส่ผงชูรสก็ใส่นะคะสาวอ้อพอแล้วค่ะประมาณนี้นะคะเพราะว่า เราใช้กะทินะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสาวอ้อขออนุญาตใส่ ใบมะกรูดหมดเลยนะคะสาวอ้อชอบกลิ่น ได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะสาวอ้อมีถ้วยคัพนะคะถ้วยจ้ะไม่มีค่ะก็เลยใช้ถ้วยคัพนะคะเพื่อนๆสาวอ้อจะใช้ใบโหระพานะคะ เนี่ยค่ะ รองไว้ข้างใต้นะคะเพื่อนๆค่ะใบโหระพานะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยไม่ชอบไม่ใส่ไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสาวอ้อก็จะใส่ลงไปนะคะสาวอ้อว่าน่าจะได้ประมาณสัก3ถ้วยใหญ่ สาวอ้อชอบนะ เนี่ย ใบโหระพาเนี่ย ใส่ไปเถอะค่ะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะคะไม่เจาะจงนะคะ ทำง่ายมากค่ะเมนูนี้ ถ้าทำยากสาวอ้อก็ไม่ทำนะคะ ยุ่งยาก น่าจะได้ประมาณสัก3ถ้วย เราจะกินเนื้อปลาเต็มๆนะคะ ให้มันรสชาติมันอร่อยฟุ้งไปเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆได้3ถ้วย เสร็จแล้วเราก็ใช้เนี่ยค่ะปลาเซลมอนที่เราหั่นเป็นลูกใหญ่ๆไว้นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆไว้ แล้วก็วางทับด้านบนเลยค่ะ เราจะให้มันดูสวยงามนะคะเพื่อนๆเวลานึ่งสุกออกมานะคะ ใส่ไปเลยค่ะอย่ายั้ง เรามีเยอะ ป๊าติโท นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ซึ้งนะคะของเราก็เดือดแล้วนะคะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปนึ่งกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ได้3ถ้วยนะคะนึ่งกี่นาทีอันนี้สาวอ้อบอกไม่ได้ค่ะก็คอยดูก็แล้วกันเนาะสุกได้ที่เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ20 นาทีเห็นจะได้นะคะมาดูกันค่ะว่า ห่อหมกในถ้วยครับไม่มีถ้วยจ้ะก็เลยใช้ถ้วยครับนะคะ มาดูว่ามันสุกหรือยังนะคะหน้าตามันจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะในถ้วยครับถ้วยจ้ะไม่มี ว้าว ว้าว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  เป็นไงคะเพื่อนๆ ล้นคับเลยนะคะไม่ล้นจ้ะ เพราะว่าถ้วยจ้ะไม่มีนะคะเลยใช้ถ้วยคับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกะทิโรยหน้าห่อหมกปลาเซลมอนกันนะคะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะง่ายมากนะคะห่อหมกปลาเซลมอนในถ้วยคับไม่ใช่ถ้วยจ้ะอันนี้นะคะเพื่อนๆกะทิที่เราเหลืออยู่นะคะเราจะมาทำกะทิโรยหน้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เราจะเปิดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆนี่ ใช้ทุกเม็ดกระป๋องเดียว ใช้รอบด้านเลยนะคะเราจะเปิดไฟอ่อนๆนะคะก็จะใส่เกลือนะคะเกลือป่นนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเกลือป่นใส่ลงไปค่ะ นี่ก็เค็มแล้วนะคะ หรือไม่เพื่อนๆก็ลองคนดูนะคะให้ กะทิกับเกลือนะคะ มีรสเค็มนิดนึงเราใส่น้อยไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเกลือ เราก็ชิมดู เราจะคนเกลือนะคะ ให้ละลายเข้ากันกับกะทินะคะเพื่อนๆแล้วชิมดูนะคะถ้าไม่เค็มเราก็ใส่ต่อ ใส่เกลือเพิ่มค่ะสาวอ้อขอใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเราจะค่อยๆใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็รสชาติแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ สาวอ้อจะให้มันออกมันเค็มมันมันและเค็ม ยังไงเค็มด้วยมันด้วย ให้อร่อยอะค่ะนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะแป้งข้าวเจ้านะคะเราจะใส่แป้งข้าวเจ้าไป ประมาณ1ช้อนก่อนนะคะ1ช้อนโต๊ะ เพราะว่ากะทิเราไม่เยอะเราก็จะใส่นะคะทำไมต้องใส่แป้งข้าวเจ้าเพราะว่าเราจะให้กะทินะคะมันข้น นะคะ นี่นะคะสาวอ้อใช้ประมาณนี้ลองใส่ไปก่อนค่ะช้อนหนึ่ง สาวอ้อไม่ใช้ช้อนดีกว่านะคะสาวอ้อขอใช้เป็นอันนี้ละกันนะคะเพื่อว่าจะให้แป้งข้าวเจ้านะคะ มันละลายเข้ากันกับกะทิได้ดีนะคะเพื่อนๆเราไม่เปิดไฟแรงนะคะเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่นะคะกะทิเขาก็เริ่มข้นแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้นขึ้นมาแล้วนะคะ เราเปิดไฟอ่อนไว้แล้วค่อยๆคนนะคะไม่ค่อยๆคนละค่ะคนแรงๆเลยค่ะ นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะกะทิเขาก็เริ่มข้นแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ กะทิแต่งหน้าของเราก็ข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะเพื่อนๆเรามาราดหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาราดหน้ากะทิใส่ ห่อหมกปลาเซลมอนของเรานะคะเพื่อนๆค่ะนี่ไงคะได้แล้วนะคะประมาณนี้นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เพื่อนค่ะเราก็จะมาแต่งหน้ากันละค่ะ
มันยอดมาก
เราก็จะโรยกะทิของเรานะคะกะทิที่เราทำไว้นะคะ โรยหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้มากน้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะก็เลยลงไปเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ กะทิเขาก็จะข้นๆนะคะเพื่อนๆ ก็มองเห็นปลานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ กะทินะคะนี่ก็เป็นกะทิ โรยหน้าพอไหมคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ โรยด้วยนะคะ มะกรูดหั่นฝอยนะคะที่เราหั่นไว้นะคะ ก็พริกชี้ฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะเพื่อความสวยงามนะคะสาวอ้อก็จะใช้ประมาณสัก3ชิ้นนะคะเพื่อนๆเพื่อนชอบเลยนะคะ จะวางลักษณะแบบไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะสาวอ้อก็ผักเอ้ยผักชีโรยหน้า
นะคะ ส่งเสริมคุณค่าของไทย ผักชีโรยหน้านะคะนิดนึง เป็นไงคะเพื่อนๆ น่าทานไหมล่ะคะ
นี่นะคะกำลังร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวอ้อ Channel ฟินแลนด์ค่ะ วันนี้ห่อหมกปลาเซลม่อนของสาวอ้อฟินแลนด์น่าทานไหมล่ะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะกำลังร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปทานกันดีกว่านะคะ แซ่บอีหลีค่ะ จริงๆ ไม่ได้โม้ อร่อย หอม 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 แซ่บด้วย ขอบอก จริงๆ